โอ้
โอ้ เป็ดพะโล้ครับเป็ดพะโล้
ทำไมตัวมันเริ่มเลย
ยอด อ่ะไม่ต้องไปต้มเอง ลองซื้อไปลองกินดูครับผม นี่ครับเป็ดพะโล้ ซี พี นะครับผม แช่ แข็งมานะครับลบสิบแปดองศานะครับ นะครับมีวิธีให้เราทำอยู่สามอย่างนะครับต้มนึ่งไมโครเวฟนะครับ เดี๋ยวผมจะนึ่งเอาครับลองนึ่งเอา โอเคออกนะครับนี่ครับเป็ดหนึ่งตัว ข้างในครับ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มให้ น้ำราดเป็ดครับ ภายในนะครับ นี่นะครับ จะนึ่งเอานะครับ นึ่งเตาถ่านครับ อุ่นครับมันคือการอุ่นนะครับ สุกมาแล้วนะครับ เรียบร้อยครับนี่ครับ เป็ดพะโล้ ซี พี นะครับ เห็นไหมครับมากินด้วยกันครับ เหมาะเหมาะ นี่ครับทั้งตัวเลยครับสี่ร้อยกว่าบาทครับคุ้มครับคุ้ม เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันครับ กินนี่ก่อนเลยน่องครับน่อง จิ้มลงไป ข้าวกำ เหมาะ อืม อืม ครับ อืม อยู่ครับอยู่ ขายอยู่ร้านแพงๆครับจานหนึ่งได้นิดเดียว ซื้อยกตัวนี้เลย คุ้ม นะตูดตูดนะครับตูด ตูดตรงเอาต่อมสาบออกครับ นี่ครับต่อมสาบมัน นี่ต่อมสาบมันด้วยเอาออกก่อนด้วยอย่าไปกินด้วย มันเป็นสาบครับ ครับโอ้ น้องเอ้ย เหมาะเหมาะ อืม มาทาน มาทานอืม อืม เออ ครับ จวงครับอืม เข้าตาม เหมาะ อืมครับครับ แล้วก่อนกินน้ำลายตามนะครับ นะครับ อือพี่น้องเลยเนอะ อืมแซ่บ
แซ่บหลายบอก กินส่วนอื่นให้ดูสิ
อืมหน้าอกครับหน้าอก เนี่ยเนี่ยหน้าอกลูกไก่ครับ นี่มีตับครับกึ๋น นี่หน้าอกมันครับ เราจัดส่วนหน้าอกเลย หน้าอกหน้าอก จิ้มเข้าไป ใส่ปาก เอาน้ำ โอ้ มาทาน
เหมาะกะ
ถือว่าผ่านครับ